มาพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย หลุด
มันสิหลุด มันสิหลุด
เออ หลุดคือได้เนาะ
ครับ ผลงานได้ใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะครับ ก็ได้ปลาค่อสวยๆเลยครับ สวัสดีครับผม นี่แหละครับ บ่าวเทพก็มาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็มาใส่เบ็ดไก่เหี่ยวครับ เป็นเบ็ดเขียด เห็นบ่พี่น้อง ให้เบิ่งการใส่ เหี่ยวอธิบายการใส่ให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
<laughs>
เกาะข้างบ่
เกาะข้างมัน
เกาะข้างนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง
เกาะข้างก็ใส่นำตาฝั่ง
ใส่นำตาฝั่งจังซี่แหละครับ ข้างป่าเขา
เคลียร์หญ้าออก
เคลียร์หญ้าออก
เวลาปลาถูกไปแล้ว
ฮ่องนาที่ไอ้บ่าวเทพไอ้เคยถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ กะบรรยากาศยามแลงเนาะ เสียงนกกะเว้าขัน เสียงนกไก่นาขันครับ เสียงเขียด กะว่าสิมาใส่หลายมื้อเลยล่ะ กะมื้อนี้ว่างก็เลยมาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ตะเว็นกำลังตกดินเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็นบ่ กะเดี๋ยวแลงนี่ล่ะ ใส่ <coughs> สิใส่ให้เสร็จเนาะไอ้เหี่ยวเนาะ กะแลงนี่กะสิมายามกันครับพี่น้อง นี่ วิธีการใส่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวให้บ่าวเทพเบิ่งจ้าๆเลยครับ เบ็ดเขียด นี่ เอาเขียดเกาะข้างสิละครับ แล้วก็แขวนไว้ ก็สิใส่ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ กับไอ้เหี่ยว เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ผลงานมื้อแลง ว่าสิหมานหรือบ่หมาน นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลง หาอยู่หากินกับไอ้เหี่ยวนี่แหละครับผม ชีวิตไอ้ชาวไร่ชาวนาเนาะ นี่ก็หาอยู่กันกินกันไป พอได้ป่นได้ต้มอยู่หรอกครับ นี่พี่น้อง ก็สิใส่เลาะใส่ข้างสวนมันนี่ละ ข้างป่าเขาว่าน
ส่องไป ส่องมองมาใส่
นี่ครับ วิธีใส่เนาะ ก็สิ
เกาะข้าง
เกาะข้างสิครับพี่น้อง นี่ดองแดงดองแดงเลย เห็นบ่
ปลาค่อเห็นเห็นสัวปั๊บ
เอ้ย บ่เหลือครับปลาค่อ
มันนั่นน่ะ เอาปลาใส่ถุง ถุงเขียดปลาค่อสองตัวบักแง่ๆ คาบเขียดโม่สองตัวเลย <laughs> โอ้โห เอาใส่ถุงเขียดนั่นล่ะ
นะ เตียงปลาแล่น นี่แหละครับ เห็นบ่ ใส่พอให้มันอยู่ไอ้ช่วงคอมันเนาะ
เออ ช่วงคอ ช่วงคอมัน
บรรยากาศฮ่องนา จะใส่ไปเรื่อยๆ หาอยู่หากินกับไอ้เหี่ยวนี่ละ
นี่ละทางนี้ก็ใส่ มันนั่นได้อยู่ตัวนี้ปลาค่อใหญ่
พอโลบ่ตัวหนึ่ง
แต่สองตัวก็โล
โอ้
สองตัวโลสองตัวโล
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาใส่อีหลีพี่น้องเสียงปลานี่แล่น เสียงปลาสวบเนาะ
ปลาถือเบ็ดอ่อนอ่อนตัวใหญ่ๆอยู่ขึ้นเป็นตะมันได้ล่ะมวนได้ล่ะเพื่อนได้ล่ะ
โอ้ ยม่วนล่ะครับ มา
แต่ปลาบ่ถือเบ็ดโอ้ยเบิดมันเด้ถือก็อยู่ ตัวใหญ่ๆน่ะเป็นตะมวนดอก
โอ้ยเบ็ดเขียนก็ตัวใหญ่ตัวงามแล้ว
ตัวใหญ่ตัวงาม เอาปลาดุกไปนำปลาดุกมันถือไอ้ ตัวหนึ่งบักแง่เลยปลาดุก
กินเขียดนี่บ่
กินเขียดด้วยกันได้ปลาดุกก็ได้
โอ้ปลาดุกกินเขียดตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ใส่ไว้
มันตัวที่งาน
พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเนาะพี่น้อง บรรยากาศท้องนานี่ เสียงนก นกไก่นานก กำลังเข้าห้าง เนี่ย เดี๋ยวมายามกันมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเบิ่งผลงานมันจะหมานบ่หมาน
<laughs> นี่ล่ะโอ้ยเจาะ ไม่ก็พ่อโคนี่ล่ะน้องนี่ยังจักเต้าหลายอยู่
น้ำกำลังพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งตะแมงตักเต้านี่ล่ะ เจาะกินเขียดเจาะกินนั่น ตอนนั้นสิหาเขียดมาใส่โอ้ย แต่น้องกลางว่าบ่ไข่มีแมงตักเต้าดอก
เขียดก็ไปไต่ไอ้มื้อคืนวานกันนะครับฝนตกลิ่นๆเนาะ
ตกดิน
ก็ได้ไอ้ เขียดโม่แล้วครับ มาหลายตัวเติบอยู่ประมาณ50กว่าตัวนี่แหละ
แต่ตกโอ้ยมันโอ้ยก็ได้หลายอยู่เด้
ครับ เดี๋ยวยามไปเกี่ยวข้าวเนาะ ไอ้ดักนงดักหนูก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่แหละครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา
เฮ็ดหมองนอนใหม่เลยก็เสียบเลย เฮ็ดโต๊ะใหม่นอนอยู่หล่อเอาหมวกมากางทำความ
อืม
แต่ตะเกียงสมัยโบราณอันหนึ่ง <laughs> บรรยากาศเลย
เหลือสองหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวจะใส่มันแล้วเนาะ ก็ยามแลงก็จังมาเบิ่งผลงานกัน จัก3-4 ทุ่มเนาะมายามไอ้เหี่ยว
เออ3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าๆนั่งกิน อื่นบ่ได้ไปได้ก็ขุดใส่เดือนไปใส่ทั้งหุ่นแล้ว ต้องเที่ยวนั่งนางงาม
แต่ก่อนห้องนี้บ่าวเทพก็มาใส่ไอ้เหยื่อเดือนนั่นล่ะครับ แต่ก่อนเฮ็ดให้เบิ่งเอา โอ้ย ได้หลาย
ได้บ่
ก็ได้หลายอยู่เด้ ปลามันรวม
ปลามันรวม
ปลาไส้เดือนมัน ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเสื่อมแน่ กินเบิดเด้ ปลาตอง
ปลาตองก็กิน กินพวกนี้ ปลาดุกก็กิน
เหยื่อเดือนมัน
มันกินได้
หลากหลาย
ปลาเข็งก็กิน กินได้ทุกรุ่น
แต่ใส่เบ็ดเขียดนี่สิเป็นพวกปลาค่อล่ะพี่น้อง
ค่อล้วนๆเลยนะ
เฮ็ดให้เบิ่งกันเนาะ วิถีชีวิต
ปลาไหล
หาอยู่หากิน
ปลาไหลก็กินเขียดได้ ปลาไหล
เหยื่อเดือนก็กิน
เหยื่อเดือนก็กิน ถืกตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวหนึ่งเด็ดๆ ไปผัดเผ็ดกิน
พี่น้อง ใส่เสร็จว่างหั่น เบิ่ง เว้ย หัวก็ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็กินแล้ว
เออ อ้าว ถ่ายเลย เบิ่ง คอหน่อย
โอ้ย ใส่เสร็จยังบ่ทันย่างไปไสเลยครับ ปลาค่อน้อยติดแล้ว คักบ่ ความหมานพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่ยังบ่ทันที่ตัวใดกิดติดแล้วพี่น้อง นี่ละ หมานแท้ละมื้อแลง แหกหมานแล้ว
คอ
บรรยากาศสวนมันปลูกไว้ งามเนาะครับพี่น้อง
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ยูเรีย
นี่มืดแล้วเนาะพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้ว ก็ขึ้นมาเทิงเถียงกันครับ มาหาอยู่แนวอยู่แนวกินกัน เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่าได้แนวกินหยังมื้อยามมื้อแลงเฮา
ย่างปลา
นี่ครับ โอ้ย ปิ้งปลาค่อ ปลาค่อใหญ่เนาะ ไอ้เหี่ยวเผา โอ้ย หอมครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย
ตายอยู่บ่ มื้อเช้ามันบ่ได้เฮ็ดไว้
เป็นตาแซ่บคัก
อาบน้ำ อาบน้ำ
หอมเลย ปิ้งหมาดๆ นี่ แจ่ว แจ่วก็
ไปกินเหล้าสิน้อย
จะสิกินกับปิ้งปลาเฮาก็พร้อมเลยเนาะครับ นี่ แจ่วปลาร้า แจ่วน้ำปลาแซ่บๆ แล้วมื้อนี้ เฮ็ดกินยามมื้อแลงกันเฮา อยู่ไฮ่อยู่นา กินข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องหาไอ้เลาะเบ็ดเนาะ นึ่งข้าวเหนียว
ออกไปอย่างเดียว
เมาเว้ย ไอ้เหี่ยวได้จักกลืนหนึ่ง
มันเข้มไว้
มีแฮงยาวเลยไอ้เหี่ยวอ่ะ
บ่ต้องย่านว่ามันบ่
เอ้ย ปัจจุบันไอ้ที่ต้มปลาค่อนำเนาะ นี่ล่ะ ปลาค่อใส่เบ็ดเฮานี่ล่ะครับ เนาะ ต้มสดแซ่บๆ ใส่ผักกาดเฮา ใส่เครื่องแล้วเดือดอย่างคักเลยครับ เดี๋ยวจะเอาปลาลงเนาะครับพี่น้อง ปลาเฮ็ดเรียบร้อย
ไอ้เหี่ยวมันไม่เคยทุบหัวปลาสักทีหรอก
โอ้
ขูดเกล็ดก้อนหนึ่งก็แล้วแต่
นี่ครับ เอาใส่แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะครับ ต้มใส่ผักกาด หอมเลยครับ ต้มใส่ผักกาดแซ่บ
ๆ แต่วันที่ต้มมื้อนั้นมันก็ไม่ มันไม่ได้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุกแล้วครับ เบิ่งเนี่ย ต้มปลาใส่ผักกาด โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มา กินอิ่มแล้วเฮาก็สิหาไอ้ลงรอเบ็ดเฮาเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง ต้มปลาค่อแซ่บๆ เลย มา มาอยู่มากินนำกันเนาะครับ
ของข้าวไม่เอามาเลยนะ ของข้าว
นี่เจอกันไปอีก
ขยับมา
นี่พี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ เฮายามมื้อแลง มา มากินนำกันครับ ใส่เบ็ดแล้วนี่ล่ะ บ่าวเทพก็ใช้ชีวิตจังซี่แหละครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นากัน กับแฟนคลับบ่าวเทพนี่แหละครับ มีหยังก็กินนำกัน ค่ำมาแลงมานะ นี่ โอ้ย เหี่ยว จิ้มแจ่วแซ่บๆ ให้แฟนคลับเบิ่งเนี่ย
โอ้ แซ่บแซ่บ ย่างปลาค่อน
เอ้ย เหี่ยวว่าแซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
คือลูกค้ามาเนี่ยกินไปข้างเป้งอะ โอ้ แซ่บ
ของแซ่บเฮาเลย กับผักสดๆ มา มากินนำกันเด้อครับผม
ทีหลังโกนหัวเลย ไอ้ลุงสังทองว่าซั่น มันก็มากินนำ
ต้องไอ้เหี่ยวมันยัง
นี่ครับ ชีวิตบ่าวเทพก็แบบนี้แหละครับ อยู่ไฮ่อยู่นา หาอยู่หากินนำกันนี่แหละครับพี่น้อง
ไปแก้มันวันแก้ก็ เออ แม่นๆ แบบนั้นจะได้พริกจิ้มมันแก้วได้
แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ เฮา
นี่กินแซ่บๆ มีแฮงเฮานี่แหละ
นี่ครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวอิ่มเนาะ เฮาก็มาหาไอ้ยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดที่ใส่ไว้ นี่แหละ ยามไป เดี๋ยวเบิ่งว่าหมานบ่หมานเนาะครับพี่น้อง บ่ติดครับพี่น้องเอ้ย ตีแต่บ่ติด เห็นบ่ เดี๋ยวยามไปกันเรื่อยๆ เนาะ บ่ติดครับพี่น้องเอ้ย ตีอยู่แต่บ่ติด เหยื่อตาย
บ่หมานเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนเนาะครับพี่น้อง เอาเหยื่อดิ้นๆ ลง หมี โอ้ บักหมีก็มายามเบ็ดนำครับพี่น้องเอ้ย พาบักหมีมามื้อนี้
ก็ได้เป็นหมู่
ก็ได้เป็นหมู่ มาก็ไอ้เหี่ยวนำ เดี๋ยวจะหลุด ดึงลงไปดึงดีๆ ไอ้เหี้ย ดึง ดึง
เออ ปลาค่อน้อยเนาะ
ติดแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อน้อย นี่ โอ้
นี่ได้แล้ว มันหลุด
ได้แล้ว หลุดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็แม่นมายามบ่ทันแท้
โอ้ย นี่ นี่ปลาค่อน้อยนี่
ปลาค่อน้อยพี่น้อง
เออ นี่ปลาค่อน้อย
โอ้ กำลังงามเลย
เออ พอได้ปิ้ง
พอได้ปิ้ง ได้ป่นเนาะครับพี่น้อง
ได้ป่น
โตกำลังป่นเนาะครับพี่น้อง กะมันๆ อยู่ครับ พอได้ป่น
พอได้ป่นได้กินไป
กินกับไปผักแว่นผักไอ้เปไปเนาะ
ไปเรื่อยแหละ หากินดีแล้ว
นี่โดนแล้วครับพี่น้อง ว้า เบ็ดนุ่มๆ เลย บ่จกไปเอา ระวังมันหลุด สิหลุด ไอ้เหี้ยวตัวใหญ่ตัวนั้นนะพี่น้อง โอ้ย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันสิหลุด มันสิหลุด
เออ หลุดเสียดายเลยเนาะ พอได้ป่นเด้ พอได้กินเฮานี่แหละ
ของามๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย ติด ไอ้เหี้ยวไอ้เนาะ มันของกอเขาครับพี่น้อง
ของกอเขา นี่
ระวังหลุดเด้
บ่หลุด บ่หลุด มาคอยดึง ตุ่มเขาออก เดี๋ยวมันสิไก่ม่านในส่วนเขา เขากำลังม่าน เขากำลังม่าน โอ้
นี่พี่น้อง
นี่แหละปลาค่อน้อย
เออ โอ้ย กำลังงามนะครับพี่น้องเอ้ย
กำลังงาม
ใส่นี่แหละครับ สวย
ๆ นี่แหละ พอได้กิน
เดี๋ยวไปแกงใส่บวบครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ของแซ่บเลยน้องเอ้ย
เห็นบ่ครับ
นี่แหละ
กำลังงามเลยครับ ขอเฮาหาอยู่หากินก็พอได้กินครับพี่น้อง
หากินมันก็ได้กิน ปลาค่อก็งามสองตัวละ ปลาดุกตัวหนึ่ง บักใหญ่ๆ เนี่ยปลาค่อเนี่ย
นี่ครับ ผลงานในใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะครับ ก็ได้ปลาค่อสวยๆ เลยครับ สี่ห้าตัว ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย หากินกับพอได้กินนะครับ มันๆ
เดี๋ยวเอากระปูออกก่อน ไม่งั้นมันติดกัดเขียด
นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ปลาสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ
อื้อหื ของแซ่บแซ่บ อย่างแกง
พี่น้อง ของคอเนาะ
น้องเอ้ย
โอ้ งามครับ ใส่เบ็ด ปลาเข็งก็มีแต่ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวอ้ายเอาบ่ล่ะปลาเข็ง
บ่ บ่
เอาน้ำแช่บ่ แช่บ่บ่ต้องแช่เนาะ
บ่ บ่
มาดีๆ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน
นี่ครับผม สำหรับคลิปใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะ ก็ได้พออยู่พอกินเนาะครับ ไก่เหี่ยว ก็ได้ปลาค่อหกเจ็ดตัวเนาะครับพี่น้อง ใส่ให้พี่น้องได้เบิ่ง
แหม อ้ายบ่เคย
ใส่เบ็ดเขียดยามมื้อแลงกัน ทางไปได้ต้มได้แกงเนาะครับพี่น้อง มันหมานครับมื้อนี้ สำหรับคลิปใส่เบ็ดมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมเนาะครับผม
พอน้อยนะ เอ้ย
ก็สวัสดีครับ